ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ก็เป็นแนวทางนะ สิบเจ็ด มกราคมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ก็ เราไปชมกันเลยใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทันดับหลักร้อยนะ แบ่งปัน แบ่งปันดับ สองตัว แบ่งปันดับสองตัว อดีตก็ดับผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วดับผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผม แบ่งปันดับ แปดห้านะ แบ่งปันดับแปดแล้วก็ดับห้า แบ่งปันดับสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยสิบหน่วย แบ่งปัน สี่ตัวนะ เจ็ดห้าสามหก เจ็ดห้าสามหกนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ คลิปหน้าจอได้นะ อดีตที่แล้วหลุดไปนะ หลุดนะ ไปผ่านช่องฝั่งขวามือหกตัว ต่อไปครับผม ปรีชาโจ ปรีชาโจเบ่งปันแนวทางล่าง สามห้าหกแปดเก้า สามห้าหกแปดเก้า แล้วก็เด่นสามห้าเด่นสามห้า แบ่งปันสามห้าหกแปดเก้าเดินสามเดินห้าเนาะ เดินสองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ปรีชาโจสิบล่าง เบ่งปันห้าเจ็ด เก้านะห้าเจ็ดเก้านะ เบ่งปันเบ่งปันสามตัวให้พิจารณาแนวทางสิบล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆเลยแนวทาง ปรีชาโจไปต่อกันเลยใบนี้ครับผมปอปอ เบ่งปัน ร้อยสิบหน่วย ร้อยสิบหน่วย แบบสี่ตัวนะ สองสี่หกแปด สองสี่หกแปดนะ แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ร้อยสิบหน่วยปอปอเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ แตงทาย เบ่งปัน หลักร้อย ศูนย์สี่หกแปด หลักหน่วย ห้าหกเจ็ดแปด และก็หนึ่งเก้าด้วยนะหนึ่งเก้าด้วยเนาะ ก็จับชุด จับชุดเอาเองนะท่านผู้ชมนะจับชุดเอาเอง ก็ขอบคุณมากจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เลขกำลังวัน ประจำวันพฤหัส เบ่งปันหนึ่งสามแปดนะ แล้วก็หกสองห้า หนึ่งสามแปดแล้วก็หกสองห้านะเบ่งปัน เบ่งปันหกตัวนะเบ่งปันหกตัวให้พิจารณา เลขกำลังวันพฤหัส ไปต่อกันใบนี้ครับผม คุณพี่พรนะใบนี้สิบล่าง หกตัวเรียง แบ่งปันศูนย์สองสี่สาม สี่ห้า ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะ แบ่งปัน แบ่งปันหกตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผม ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ธนพัท ธนพัทนะธนพัท ท่านก็แบ่งปัน วิ่งร้อยสิบหน่วย วิ่งร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน แปดศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้านะ วิ่งแปดวิ่งศูนย์วิ่งห้า ก็แบ่งปันสามตัววิ่งให้พิจารณา อดีตที่แล้วสองสี่เก้าพัน ผ่านสองพันเก้าเนาะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ธนพัท เบ่งปันวิ่งร้อยสิบหน่วยแบบสามตัวสามสี่เจ็ดนะ สามสี่แล้วก็เจ็ดนะ ก็อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามสี่เจ็ดนะแบ่งปันสามตัว ให้พิจารณาเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งร้อยสิบหน่วย แบ่งปัน เก้าสองเก้าสอง แบ่งปันเก้าแบ่งปันสองนะ ก็แบ่งปัน สองตัวให้พิจารณาอดีตที่แล้วหกเก้าพันเก้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าสองนะเก้าสอง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ซูไมซูไมนะซูไม เบ่งปันล่างเด่นศูนย์รองห้า ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์แปด สองห้าสองสี่สองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่แปดนะวินเนาะวินหกตัว วิ่งหกตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่สองตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ อดีตก็จับคู่แล้วจับคู่แล้วผ่านนะ ศูนย์ศูนย์สามสองสามแปดหกหนึ่ง สองหนึ่งห้าหนึ่งนะในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สอง ศูนย์สามสองสองสองสาม แบ่งปันสี่คู่ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยสิบ แบบสี่ตัวนะหลักร้อยสิบแบบสี่ตัวหกศูนย์หนึ่งสาม หก ศูนย์หนึ่งสามนะสี่ตัวให้พิจารณา อดีตที่ประพันธ์มาสรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมเนาะ แต่อดีตที่แล้วหลุดไปนะ หลุดไปหลักร้อยสิบหลุดไปนะ ไปผ่านฝั่งขวามือนะช่องที่สอง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันหกหนึ่ง ศูนย์ สามหกศูนย์หนึ่งสามนะสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่สองตัวนะท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันศูนย์สองกับ สองสามจับคู่นะ ศูนย์สองสองสอง แล้วก็ ศูนย์สาม สองสามนะ อดีตจับคู่แล้วผ่านเนาะ แบ่งปันคู่สองตัวล่างท่านผู้ชมขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่สองตัวบนนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันหกเจ็ดเจ็ดหกนะเต็มสามนะเต็มสาม หกเจ็ดเจ็ดหกนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล คู่สองตัวล่าง ให้พิจารณา ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม